หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค
อุปฆาตกัง กรรมใด ย่อมทำหน้าที่เข้าไปฆ่ากรรมอื่นๆ กรรมนั้นชื่อว่า อุปฆาตกกรรม อุปฆาตกกรรมนี้มีหน้าที่เข้าไปฆ่ากรรมอื่น และวิบากคือผลแห่งกรรมอื่นให้สิ้นลงอย่างเด็ดขาดทีเดียว เพื่อความเข้าใจในเรื่องอุปฆาตกกรรมนี้โดยง่าย ก่อนอื่นต้องทราบว่า อุปฆาตกกรรมนี้เมื่อจะกล่าวเป็นพวกเป็นฝ่ายก็ย่อมเป็นเช่นเดียวกับกรรมอื่นๆ คือย่อมแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ได้แก่ อุปฆาตกกรรมฝ่ายที่เป็นอกุศลหนึ่ง อุปฆาตกกรรมฝ่ายกุศลหนึ่ง อุปฆาตกกรรมฝ่ายอกุศล เมื่อตามมาทันเข้าแล้ว ก็ย่อมทำหน้าที่เข้าไปฆ่ากุศลกรรมและวิบากแห่งกุศลกรรมของบุคคล ให้สิ้นลงอย่างเด็ดขาดไม่ให้เหลือเลย โดยในตรงกันข้าม คืออุปฆาตกกรรมฝ่ายกุศล เมื่อตามมาทันเข้าแล้วก็ย่อมทำหน้าที่เข้าไปฆ่าอกุศลกรรมและวิบากแห่งอกุศลกรรมของบุคคล ให้สิ้นลงอย่างเด็ดขาดเหมือนกัน ฉะนั้น ท่านจึงเรียกชื่อกรรมนี้อีกอย่างหนึ่งว่า อุปัจเฉทกกรรม ซึ่งแปลว่า กรรมที่เข้าไปตัด คือทำหน้าที่เข้าไปตัดกรรมอื่นและวิบากแห่งกรรมอื่นอันเป็นสภาพตรงกันข้ามกับตน ในกรณีนี้ หากจะมีปัญหาว่า เอ๊ะท่าน เท่าที่ท่านว่ามา ข้าพเจ้าก็ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เพราะท่านกล่าวสับสนพิกลอยู่ ความสับสนพิกลอย่างอื่นจงยกไว้ แต่ที่ไม่เข้าใจและสงสัยอยู่นักหนาก็คือว่า อุปฆาตกกรรมหรืออุปัจเฉทกกรรม ที่ทำหน้าที่เข้าไปฆ่าเข้าไปตัดกรรมอื่นซึ่งมีสภาพตรงกันข้ามกับตนนั้นน่ะ ข้าพเจ้าให้สงสัยอยู่ว่า น่าจะทำหน้าที่ชนิดเดียวกันกับอุปีลกกรรมที่กล่าวมาแล้วเสียละกระมัง เพราะอุปีลกกรรมก็ทำหน้าที่เข้าไปเบียดเบียนกรรมอื่นซึ่งมีสภาพตรงกันข้ามกับตนเหมือนกันนี่ อย่างนี้แล้วท่านจะว่าอย่างไร วิสัชนาว่า ดีแล้วที่ถามอย่างนี้ ความจริงอุปีลกกรรมที่กล่าวมาแล้ว กับอุปฆาตกกรรมที่กำลังกล่าวอยู่นี้ ย่อมทำหน้าที่คล้ายกันเป็นอันมาก แต่ว่าหาเหมือนกันไม่ ทำหน้าที่ต่างกันอยู่บ้าง ต่างกันอย่างไร ต่างกันอย่างนี้ คือ อุปีลกกรรม เมื่อตามทันเข้าแล้ว ย่อมทำหน้าที่เพียงแต่เข้าไปเบียดเบียนกรรมที่มีสภาพตรงกันข้ามกับตน ค่อยลบล้างขับไล่แต่ช้าๆ ไม่รวดเร็วฉับพลัน เช่น ถ้าเป็นอุปีลกกรรมฝ่ายอกุศล เมื่อตามมาทันก็ย่อมเข้าไปเบียดเบียนขับไล่กุศลกรรม และวิบากแห่งกุศลกรรมของบุคคล ให้ค่อยหมดไปสิ้นไป ทำให้บุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรมนั้น สิ้นความสุขความเจริญ สิ้นทรัพย์สมบัติ สิ้นคุณงามความดีไปอย่างช้าๆ แต่หาตัดอายุไม่ ส่วนอุปฆาตกกรรมหรืออุปัจเฉทกกรรมนี้ เมื่อตามทันเข้าแล้ว ย่อมทำหน้าที่เข้าไปฆ่าเข้าไปตัดกรรมที่มีสภาพตรงกันข้ามกับตนให้เด็ดขาดในปัจจุบันทันด่วน ไม่เนิ่นช้าเหมือนอุปีลกกรรม เช่น ถ้าเป็นอุปฆาตกกรรมฝ่ายอกุศล เมื่อตามมาทันก็ย่อมเข้าไปตัดกุศลกรรมและวิบากแห่งกุศลกรรมของบุคคลในทันทีทันใด บุคคลที่กุศลกรรมให้ผล ให้เป็นคนบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติและบริวารสลิงคาร ปรากฏด้วยลาภและยศฟุ้งเฟื่องหรือเรื่องเป็นที่นับถือแห่งมหาชนทั้งปวง หากอุปฆาตกกรรมฝ่ายอกุศลตามมาทันแล้ว ในครั้งเดียว ยามเดียวก็ล้มตายกระจัดกระจาย เกิดวิบัติอันตรายต่างๆยับเยิน ดังพเนินทุบพเนินตี ถึงความพินาศในครู่เดียวยามเดียว ตัดอายุตายในครู่เดียวยามเดียว รวมความแล้วก็ว่า อุปฆาตกกรรมนี้ย่อมทำหน้าที่เข้าไปฆ่า เข้าไปตัดกรรมและวิบากแห่งกรรมอื่นให้สิ้นลงอย่างเด็ดขาดในปัจจุบันทันด่วน ในกรณีอุปฆาตกกรรมเข้าทำหน้าที่ของมันนี้ ขอให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายพึงทราบโดยในอุปมาว่า บุรุษผู้หนึ่งกระทำซึ่งลูกศร อันสามารถจะยิงไปได้ไกลประมาณ8อสุภะ คือ14เส้น ครั้นทำเสร็จแล้วก็น้าวคันศรแล้วยิงลูกศรนั้นไป ในขณะนั้นเกิดมีบุรุษอีกผู้หนึ่งถือเอาไม้ค้อน ยกขึ้นคอยสกัดหน้าลูกศรนั้นไว้ อย่างนี้แล้วลูกศรนั้นจะมีอาการเป็นอย่างไร ก็ย่อมจะตกลงไปในขณะนั้นเองไม่สามารถที่จะแล่นไปได้ไกลจนถึงที่หมายได้ อุปมานี้ฉันใด อุปฆาตกกรรมเมื่อตามมาทันเข้าแล้ว ก็ย่อมทำหน้าที่เข้าไปฆ่าเข้าไปตัด เข้าไปห้ามกรรมและวิบากแห่งกรรมอื่น ไม่ให้ผลอย่างเด็ดขาด ในปัจจุบันทันด่วนนั้นทีเดียว เปรียบเหมือนกิริยาที่บุรุษคนหลัง ยกไม้ค้อนขึ้นสกัดหน้าลูกศร ไม่ให้ลูกศรที่บุรุษคนแรกยิงนั้นแล่นไปถึงที่หมาย และให้หมดประสิทธิภาพตกลงยังพื้นปฐพีในปัจจุบันทันด่วนก่อนฉะนั้น เพื่อความแจ่มแจ้งในเรื่องนี้ใครจะขอกล่าวถึงหน้าที่อุปฆาตกกรรมอีกที คืออุปฆาตกกรรมฝ่ายอกุศล เมื่อตามมาทันบุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรม มันย่อมทำหน้าที่เข้าไปตัดรอนความดีความเจริญให้พินาศลงในปัจจุบันทันที อาการที่เกิดความวิบัติในปัจจุบันทันด่วนก็คือ อาการที่ต้องสิ้นชีวิตสิ้นอายุลงทั้งๆที่ยังไม่น่าจะตายก็ดี และการที่ต้องตายไปบังเกิดในอบายภูมิ เป็นสัตว์นรก เปรตอสุรกายเดรัจฉาน ในปัจจุบันทันที ทั้งๆที่ได้ก่อสร้างกองการกุศลไว้มากมายก็ดี เหล่านี้ล้วนแต่เป็นผลแห่งอุปฆาตกกรรมมันเข้าทำหน้าที่ทั้งสิ้น ในกรณีที่อุปฆาตกกรรมเข้าทำหน้าที่ของมันนี้ พึงเห็นตัวอย่างตามเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง ดังต่อไปนี้